<coughs> สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตัวเมืองอำเภอหัวหิน พอดีว่าผมได้มาเที่ยวแถวในตัวเมืองอำเภอหัวหิน ผมก็เลยมาเช่าโรงแรมรีสอร์ทในตัวเมืองอำเภอหัวหินครับเห็นมันถูกราคาถูกดี ก็เลยมา อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆซะหน่อย โรงแรมนี้ชื่อโรงแรม หัวหินยูโรซิตี้นะครับนี่ ให้ดู อยู่ ในตัวเมืองอำเภอหัวหินเลยครับแบบถูกมากๆเลย คืนละ400ครับ ราคาอาจจะต่ำกว่านี้อยู่ แล้วแต่ห้อง อันนี้ให้ดูบรรยากาศ โรงแรมหัวหินยูโรซิตี้ อันนี้เป็นซอย เข้ามา อยู่ไม่ห่างจากทะเลเท่าไหร่ จะเป็นคล้ายๆกับเป็นอพาร์ตเมนต์ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ ในหัวหิน อันนี้จอดรถได้ริมข้างทาง เดี๋ยวผมจะพาไปดู โรงแรมหัวหินยูโรซิตี้ว่า ข้างในเป็นยังไงบ้าง มีหลายชั้นครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์ มีครบทุกอย่างเลย ผมพักอยู่ชั้น2อันนี้เป็นชั้น2ที่ผมพักอยู่ นี่จะมีวิวภูเขา มองเห็นวิวภูเขาด้วย นี่ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นห้องว่าง เข้ามาทำความสะอาดก็เลยมาถ่ายให้ดูเฉยๆ บรรยากาศน่าอยู่ มี Wi-Fi ฟรีด้วย มี Wi-Fi ฟรี ห้องก็จะมีเป็น ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ บรรยากาศห้องพักที่โรงแรมยูโรซิตี้ก็จะประมาณนี้ครับ มีเตียง มีหมอนให้4 ใบสำหรับคนที่มา พาแฟนมา พัก ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับคืนละ400ครับ ผมพักคืนละ400จะมีโต๊ะเก้าอี้เอาไว้นั่งกินข้าวนั่งเล่น จะมีแอร์ มีที่ตากผ้า อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ ก็จะประมาณนี้ มีโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้แต่งตัวด้วยแล้วก็มีทีวี มี ตู้เย็นใหญ่ๆให้ด้วย แต่ไม่มีอะไรแช่เพราะว่า กำลังจะออกไปแล้ว กำลังจะเช็คเอาท์ออก มีน้ำให้2 ขวด น้ำยี่ห้อหัวหิน อันนี้ ปลั๊กผมเอามาเองปลั๊กตัวนี้เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนผมจะเอาปลั๊กไปด้วย เพราะว่า เคยไปเช่ารีสอร์ท มันจะมีปลั๊กอันเดียว เวลาเราจะ ชาร์จอะไรแล้วมันจะมีปลั๊กอันเดียวมีแบบนี้ ก็เลยต้องเอามาด้วย จะมีระเบียงให้เราชมวิวด้วย ระเบียงด้านนอก นี่เป็นระเบียงเอาไว้ชมวิวระเบียงเล็กๆชมวิวตัวเมืองหัวหิน นี่บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ ถือว่าราคาถือว่า พอใช้ได้ ใคร ที่มาเที่ยวอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็อย่าลืมมาพักที่นี่นะที่นี่ได้นะครับ ชื่อโรงแรมหัวหินยูโรซิตี้ ราคาถูกมากเลย ปกติในตัวเมืองหัวหินเป็นแหล่งท่องเที่ยว ค่าห้องมันจะแพง อย่างต่ำ500ขึ้น อย่างต่ำนี่500แล้วก็เป็นพันก็มี แต่นี่ถือว่าถูกมากเลย เหมาะสำหรับ คนงบน้อย สำหรับคนงบน้อยเหมือนผมเนี่ย นี่เป็นบรรยากาศนอกห้อง ก็จะประมาณนี้จะมีหลายห้อง เป็นคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมจะรีบไปเที่ยวที่อื่นต่อ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆไปต่อดีกว่าไปหาเที่ยวต่อก่อน